โอ้สวัสดีโอ้กระตุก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  โอ้สวัสดีครับผมไม่ตั้งชื่อ channel เลย นี่ผมมา cast เกมเนี่ยแหละโอ้กระตุกกระตุกไม่ไหวจริง โอ้ยหัวร้อน แม่งเพิ่งอัดคลิปแรกครับ ช่วยไล่กระทืบไลค์ผมหน่อย แม่งผมไม่มีไลค์ ทำไมถึงไม่มีก็เพิ่งครับ cast เกมนี่แหละดีที่สุด เดี๋ยววันไหนอยู่โรงเรียนเดี๋ยว cast กับเพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ cast กับเพื่อน cast กับเพื่อน เพื่อนบอกให้ cast ด้วย แคทวูแมนเลยเฮ้ยทุย เฮ้ย สบายใจ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงทำไม อะไรดีวะจำไม่ได้แล้วผม เฮ้ย จบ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  แป๊บนึง แปลกใจจริงๆทำไมผมไม่กินยา ตึงตึง ตึงตึงทำไม ร้องไห้ เอ้ยอยากกลับบ้านโว้ย เออตื่น โอ้กระตุกกระตุก กระตุกมากเลยโลกนี้ไม่ดี พ่อแม่งกระตุกโอ้โอ้โอ้เอาเอา กระตุกเพราะเรา วิ่งไปสวรรค์เลยเด็ดเด็ดเด็ด ไปหาที่สร้างบ้านกันเถอะ เจอที่สร้างบ้านแล้ว ก่อนแรกก็คือแบกกิว แล้วก็ได้หอกอะไรมาไม่รู้ แล้วครับ เอาเสียงอะไรก็ได้นะ เอาค้างเลย ได้ที่คูด อืมอืม สร้างบ้านเปรียบ บ้านใต้ดินดีที่สุด ที่เกียจสร้างบ้านข้างบนมันไม่ดีกับสุขภาพนะน้องนะ ไม่มีแต่กาเวล